สวัสดีครับทุกคนผมอาร์มนะครับสำหรับวันนี้อยู่ในช่วงของการรีวิวสินค้าครับแล้วก็สินค้าที่เราจะทำการรีวิวในวันนี้เนี่ยก็คือหูฟังรุ่นท็อปนะครับของ Skullcandy ที่มีชื่อรุ่นว่า Crusher ANC ราคาประมาณหมื่นต้นๆ ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ถนัดใช้หูฟัง Over Ear มาโดยตลอดนะครับดังนั้น product ตัวนี้เนี่ยถือว่ามาตรงสายผมเลยนะ เอาละครับ มาเริ่มรีวิวกันดีกว่า ตัว Crusher ANC เนี่ยมากับเคสแบบแข็งนะครับ ใช้สำหรับใส่กระเป๋าเวลาจะออกไปไหนมาไหนมันก็จะสะดวกหน่อยแต่ถึงแม้ว่าเคสจะเป็นแบบแข็งเนี่ยเขาก็เอาผ้ามาหุ้มนะครับ แล้วก็สกรีนโลโก้ Skullcandy สวยงามดูดีทีเดียวครับ พอเราเปิดเคสออกมาเนี่ยก็จะเจอกับสาย สอง ชนิดนะครับ ก็คือสายชาร์จ แล้วก็สายหูฟังหรือว่า headphone jack นั่นเอง เดี๋ยวอันนี้ว่ากันทีหลังมาดูที่ตัวหูฟังกันก่อนครับ ตัวหูฟัง Crusher ANC เนี่ยนะครับทำมาจากวัสดุเกรดที่ดีเลยทีเดียวครับ ดูพรีเมียมมากๆนะครับ สามารถที่จะปรับระดับได้ให้เข้ากับรูปหัวนะครับ รวมไปถึงตัวหูทั้งสองข้างเนี่ยก็สามารถที่จะบิดปรับได้นะครับเพื่อให้เข้ากับสรีระของหัวคุณนั่นเอง ซึ่งเป็นฟีเจอร์ปกติของหูฟัง Over Ear อยู่แล้วล่ะสำหรับตัวฟองน้ำบุหูฟังทั้งสองข้างเนี่ยนะครับถือว่านุ่มใช้ได้นะครับ ถ้าให้เทียบก็พอๆกับตัวฟองน้ำของหูฟังรุ่นอื่นๆ ที่ range ราคาประมาณ หมื่น ต้นๆนี่แหละ ด้านล่างของหูฟังเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ สอง พอร์ต พอร์ตแรกก็คือ ยู เอส บี-C นะครับไว้สำหรับชาร์จไฟ อันนี้ชาร์จไฟแบบ fast charge ซะด้วยก็คือชาร์จ สิบ นาทีใช้งานได้ถึง สาม ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว headphone jack สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับเสียบแบบอนาล็อกด้วย ตรงนี้จะต้องคอมเมนต์ก่อนนะครับว่า Crusher ANC เนี่ยเป็นหูฟังแบบ wireless ก็ได้ หรือว่าจะต่อสายแบบธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวหูฟังมากับปุ่มเยอะแยะไปหมดนะครับ สามารถควบคุมได้ก็ปกติแหละครับ ไม่ว่าจะเป็น skip เพลงหรือว่าจะเพิ่ม volume ลด volume นะครับ รวมไปถึงการเรียกใช้ Assistant ของมือถือของคุณด้วยสำหรับฟีเจอร์ที่เป็นตัวชูโรงของหูฟังรุ่นนี้เนี่ยก็คือ หนึ่ง นะครับ Haptic Bass ก็คือเวลาเบสมาเนี่ยหูฟังคุณจะสั่นไปด้วย สามารถที่จะปรับระดับความสั่นได้ตั้งแต่ต่ำไปจนถึงสูงนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์แบบไหนใครชอบแบบไหน ปรับได้หรือจะปรับไม่ใช้ก็ได้นะ ฟีเจอร์หูฟังสั่นได้เนี่ยออกมาในท้องตลาดค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองไม่ชอบเท่าไหร่แต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าใส่ดูหนังเสียงระเบิดมันสะใจดีอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าถ้าเกิดฟังเพลงเบสแน่นๆแล้วเหมือนอยู่ในเธคตลอดเวลา อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับแล้วแต่จะชอบนะ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทำให้มันแพงขึ้นมาก็คือการตัดเสียงรบกวนหรือว่า active noise cancelling นะครับ เทคนิคนี้ถ้าเกิดใครไม่ทราบก็คือจะใช้ไมโครโฟน ในการที่จะจับเสียง background นะครับ แล้วก็ใช้ตัวชิปทำการตัดเสียงนั้นทิ้งด้วยการเอาคลื่นความถี่ที่ตรงกันข้ามมายิงใส่ โอ้โห ฟังไปนะจริงๆ มันมีมานานแล้วล่ะครับเทคนิคนี้ ตัวผมเองเนี่ยก็จะชอบใช้หูฟังที่มี noise cancelling ในเวลาทำงานนะครับ หรือเวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ยเหมือนคุณอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณเลย ผมมีหูฟัง noise cancelling อยู่ประมาณ สองสาม ตัวแล้วครับ ตรงนี้เนี่ยจะต้องขอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใช้หูฟังที่มี noise cancelling เนี่ยแนะนำว่าลองไปโดนสักทีหนึ่งนะครับแล้วจะถอนตัวไม่ขึ้นสำหรับตัว noise cancelling เนี่ยสามารถที่จะเปิดหรือปิดได้ง่ายๆ ด้วยการเอามือแตะที่หูฟัง ข้างซ้ายไว้ ห้า วินาทีนะครับ ก็จะเป็นการสลับโหมด เวลาทำงานอยู่ต้องการจะได้ยินเสียงรอบข้างก็กดเปิดกดปิดได้ง่ายๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วหูฟังตัวนี้ยังมากับ Tile อีกนะครับ Tile เนี่ยก็คือแอปสำหรับคนขี้ลืมอย่างผม คือ Tile เนี่ยเขาจะมี device เป็นเหมือนกับลำโพงติดบลูทูธตัวเล็กๆนะครับ ให้คุณเอาไปห้อยไว้กับกุญแจ หรือว่าเอาไว้ในกระเป๋าตังค์เวลาที่คุณหาของไม่เจอคุณสามารถมาเปิดแอปในมือถือ แล้วก็สั่งให้มันดังได้ อันนี้ผมผมใช้อยู่เลยนะ เพราะผมเป็นคนขี้ลืมมากๆ การที่หูฟังตัวนี้ support Tile ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณไปวางไว้ลืมไว้ในบ้านอะไรสักอย่าง แล้วคุณสามารถที่จะสั่งให้มันส่งเสียงได้จะได้หาเจอนะครับ หลายคนก็งง เอ้า แล้วมันก็เป็นหูฟังบลูทูธอยู่แล้วก็แค่ connect หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เปิดหูฟัง หูฟังมันปิดอยู่อะคุณจะ connect ยังไงใช่ไหม อันนี้ก็คือข้อดีของ Tile นะครับ จริงๆ ข้อดีของ Tile เนี่ยมันมีเยอะกว่านี้อีก แต่ว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปรีวิว Tile ดังนั้นเราจะข้ามไปดีกว่า อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่า Crusher ANC เนี่ย support ทั้งแบบ wireless Bluetooth หรือว่าเสียบสายก็ได้นะครับ เวลาเราเสียบสายแล้วเนี่ยตัว Bluetooth ก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับ แล้วเปลี่ยนการควบคุมมาที่เจ้าตัว controller ตัวเล็กๆ ที่มากับสายนี้นะครับ รวมไปถึงไมโครโฟนก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกัน คือถ้าเกิดว่าคุณใช้งานแบบ wireless เนี่ยไมโครโฟนที่เขาติดมากับหูฟังเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเสียบสายเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาใช้ที่ตัวเล็กๆ ตัวนี้แทนก็คือมีไมโครโฟนใช้ทั้ง สอง แบบแหละ ถ้าเกิดว่าหูฟังแบตหมดเนี่ยคุณสามารถที่จะเสียบสายแล้วก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับสำหรับฟีเจอร์ที่ต้องใช้ไฟ คือต้องมีแบตเตอรี่เนี่ยก็คือการฟังผ่านบลูทูธนะครับ การทำ haptic bass ก็คือเบสสั่นนะครับ แล้วก็ noise cancellation พวกนี้เนี่ยถ้าแบตหมดใช้ไม่ได้ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยชาร์จไฟค่อนข้างเร็วนะครับ สิบ นาทีไปต่อได้เลย ถ้าเกิดว่าแบตเต็มเนี่ยอายุการใช้งานเขาบอกว่าประมาณ สิบ ชั่วโมง ใช้จริงอาจจะน้อยกว่านั้นหน่อย แต่ก็นั่นแหละครับคร่าวๆ เอาละฟีเจอร์ประมาณนี้แล้วเสียงล่ะเป็นยังไงโหพูดมาตั้งนานเพิ่งคุยเรื่องเสียง Crusher ANC เนี่ยเขามีช่วงเสียงที่ทำได้ดีก็คือช่วงเบสนะครับ พวกเสียงทุ้มๆ เสียงระเบิดเนี่ยคือมีน้ำมีนวลมากมาทุกเม็ดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเปิด Haptic Bass ใส่ไปหน่อยๆเนี่ยก็จะได้รู้สึกถึงแบบความสั่นสะเทือน มันก็จะแบบเพิ่มอารมณ์ได้อีกนิดนึง ถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับรุ่นที่ราคาพอๆกันของยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเรื่องเบสเนี่ยเรียกได้ว่ามาเต็มทุกเม็ด ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณฟังเพลงประเภทฮิปฮอปแรปที่มันมีเบสหนักๆเนี่ยนะครับมันก็จะมาเต็มมาดีมากๆ หรือว่าจะดูหนังแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยเล่นเกมนะครับมันก็จะตุ้มๆเสียงระเบิดเสียงยิงปืนมันก็จะโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปฟังคลาสสิกเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะสู้ตัวอื่นไม่ได้ แต่นี่เป็นเรื่องปกตินะครับว่าหูฟังทุกตัวก็จะมี characteristic ที่มันต่างกันไป และทางด้านการใช้งานจริงเป็นยังไง โอ้ ผมใช้งานตัวนี้มาทั้งวันเป็นเวลาประมาณเกือบเดือนเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าไปดูคลิป A Day in Life ก็คือผมใช้ทำงานใส่ทำงานทั้งวันนะครับ ฟังเพลงไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าเออมันก็เป็นตัวที่จัดว่าโอเคเลยนะ ทางด้านของ tech เนี่ยเขามาแน่นจริงนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาในหูฟังตัวนี้เนี่ยมาเต็มอ่ะ เป็นตัวที่ใช้งานแล้วสนุกอ่ะ อย่างที่บอกครับเรื่องของ haptic bass คือเบสแล้วหูสั่นเนี่ยนะครับ ผมจะเปิดไว้เบาๆ เอาไว้แบบตึ๊บๆนิดหน่อย เพราะว่าถ้าเปิดสุดเนี่ยผมจั๊กจี้หูมากๆเลยทีเดียว ลองเปิดสุดแล้วใส่เล่นเกมไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ ยิงไปจั๊กจี้หูไป แล้วก็จากประสบการณ์ใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฟังเพลงที่มันดีดๆมันๆหน่อยเนี่ย ตัวนี้จะใช้งานสนุกมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบฟังแบบบอสซาโนวาหรือว่า classical อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะไม่ถูกแนว อันนี้ก็อย่าลืมสำรวจตัวเองก่อนนะครับว่าชอบฟังเพลงแนวไหน ฟังเพลงแนวไหนเยอะที่สุดนะครับ หรือว่าเอามาดูหนังเอามาเล่นเกมเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะพิจารณาซื้อเนาะ แล้วผมคิดว่าตัวนี้มันค่อนข้างแฟชั่นนะ เวลาใส่แล้วก็ดูสวยดีนะครับ ไม่ว่าจะเวลาเอาครอบหูหรือว่าเวลาเอาคล้องคอเนี่ย เออ ก็ดูแบบเฮ้ยเท่อะเอาละมาสรุปความคิดเห็นของผมดีกว่า Crusher ANC เนี่ยนะครับ มีข้อดีอยู่ สอง ข้อ อันดับแรกนะครับ คือมันเอา tech ใส่มาเยอะมากในหูฟังตัวนี้มันดูไฮเทคใช้สนุกมากนะครับ อย่างที่ สอง ก็คือว่ามันสวย ผมคิดว่ามันสวยใส่แล้วดูดี ใส่แล้วเท่นะครับ ทีนี้ด้านเสียงเนี่ยอาจจะยังไปไม่ถึงฝั่งฝันเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคุณเน้นเบสหนักๆตัวนี้อาจจะโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าด้าน treble เนี่ยหูฟังที่เป็น noise cancelling ราคาหมื่นต้นๆ ของยี่ห้ออื่นอย่างเช่น Bose หรือว่า เจ บี แอล เนี่ยเขาอาจจะทำตรงนั้นได้ดีกว่า คือเบสอาจจะไม่เท่า แต่ว่า treble เขาดีก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกฟัง range ไหน เพราะว่าการที่คุณจะซื้อหูฟังอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงราคาหมื่นต้นๆเนี่ยนะครับคุณจะต้องคิดหนักนิดนึงใช่ไหมทางที่ดีเนี่ยการซื้อหูฟังไม่ว่าจะ range นี้หรือ range ไหนคุณควรจะไปลองด้วยตัวเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Crusher ANC เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็สามารถที่จะไปลองได้ที่มั่นคงแกดเจ็ตนะครับเซ็นทรัลแล้วก็ Power Mall มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปแหละนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากจะสั่งซื้อออนไลน์ ก็มีลิงก์ด้านล่างนะครับสามารถที่จะเลื่อนลงไปดูได้ และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนจนกว่าจะเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย